สวัสดีครับ วันนี้ จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเพิ่มความแรงอัดลมสั้นนะครับ โดยใช้สปริงแต่งตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สปริงแต่งตัวนี้ของเรา ทำขึ้นแบบอย่างดีที่สุดนะครับ ใช้เหล็กเกรดดีที่สุด และชุบนิกเกิลอย่างดีนะครับ ตัวนี้จะแพงราคาสูงหน่อยแต่ว่า ความแข็งนี่ใช้ได้เลย ชุบนิกเกิลนี่คืออย่างดีที่สุดเลยนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกเดี๋ยวเรา จะวัด ความแรง สปริงเดิมก่อนนะครับ จะวัดความแรงของปืนเดิมๆก่อนว่า มีความแรงเท่าไหร่นะครับ เราจะใช้ลูก 0.12 นะครับ เราจะใช้ลูกเบานะครับ ความแรงรุ่นนี้อยู่ที่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ 188 นะครับ 188 FPS นะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ย 188.6 FPS นะครับ โอเค ทีนี้เราจะรุ่นนี้ถือว่า แรงไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็ จัดการเปลี่ยนสปริงนะครับ เราจะเปลี่ยนสปริงเราก็ถอด เราจะใส่สปริงแต่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะถอด สไลด์ออกก่อนเพื่อจะ เอาลูกสูบออก เอาสปริงออกมานะครับ ไม่ออก เดี๋ยว ออกละ ถอดสไลด์ออก นำลูกสูบออกมา นี่ตัวนี้สปริงแตกนะครับ จะเป็นสีเงินๆนะครับ อย่าสับสนนะครับ นี่สปริงเดิมนะครับ สปริงเดิมจะสีออกดำๆอย่างนี้นะครับ เราจะเอาสปริงเดิมวางไว้ข้างที่วัดนะครับ แล้วนำสปริงแต่งนะครับ เอาไหล นี่นะครับ เราเอาสปริงแต่งสีเงินๆนี้นะครับ สปริงแต่งตัวนี้สามารถใช้กับอัดลมสั้นได้ทุกรุ่นนะครับ เราก็จะใส่เข้าไป ใส่แทนสปริงเดิมได้เลยนะ ได้ทุกรุ่นของอัดลมสั้นนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบ กลับเข้าไป ลูกกระสุนเราจะใช้ เหมือนเดิมนะครับ 0.12 เราจะมาดูกันนะครับว่า จาก 188 จะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น 203.3 นะครับ 203.3 fps เพิ่มขึ้นมา 20 กว่าเลยนะครับ ประมาณ 20 นะครับ ถือว่าเพิ่มได้เยอะเหมือนกัน แค่เปลี่ยนสปริงอย่างเดียวนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาได้ 20 เลยนะครับ อย่าลองอีกครั้งนึงนะครับ เพราะว่า แต่ละครั้งการเล่นแต่ละครั้งมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวลองอีกที โอ้ ไม่ธรรมดาครับ รอบที่2ได้ 230.9 fps เลยนะครับ ก็เท่ากับว่าจาก 188 เพิ่มมาเป็น 230 ก็ขึ้นมาประมาณ 50 เลยนะครับ เกือบ 50 เลยนะครับ เกือบ 50 fps เลยนะครับ ถือว่าเพิ่มความแรงได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สปริงตัวนี้ โอเคครับ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ